เลยสู้พี่โบ๊ทไม่ได้
เป็นคน
พี่กำลังคิดว่า
แต่พี่โบ๊ทเป็น
แต่
สมมติว่าถ้า
อย่างอื่น
สิงโตเป็นสัตว์
เราเจอสิงโตอย่างเงี้ยวิ่งวิ่งมาแบบกระโจนใส่
เดี๋ยวอาจจะช่วยอ่ะ
อ่ะลองดูอ่ะถ้าวิ่งมากระโจนใส่วิ่งมาดิวิ่งมา ปึ๊บ อ่ะอย่างเงี้ยแล้วเราทำไมเรารู้ตัวมันจะกระโจนใส่ทำไมเราไม่หลบมันนะ หรือว่าสิงโตมันกระโดดแล้ว
ก็เราหลบ
มันหมุนกลางอากาศได้เหรอหรือว่าไง
เราก็หลบได้
เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะสมมติว่าถ้าพี่
สิงโต
เราก็หลบได้ทำไมเราต้องสู้อ่ะ
อันนี้เป็นสิงโต สมมติว่าพี่เป็นสิงโตปุ๊บ
กำลัง
อ่ะไม่ใช่สมมติว่าไอ้เบนซ์เป็นสิงโตแล้วพี่เป็นคนอ่ะ
คือต้องการอะไรอะคำถามเนี้ย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ก็ดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
อ่ะเอาแบบ slow slow อ่ะวิ่งมา
นี่คือกำลังซุ่มอยู่นะกำลังจะจม
อ่ะคนไม่รู้ตัวอ่ะปึ๊บพอรู้กระโดดเข้ามาทำไมเราไม่หลบอย่างนี้
แล้ว
เอาดิเอาดิทำดิ
แล้วยังไงอ่ะไม่ต้องทำแล้วรู้แล้ว
หลบเข้ามาปึ๊บทำไมเราไม่หลบแล้ว ก็เล่นไปเบน
แล้ว
คืออยากรู้ว่าทำไมคนเรามันพอกระโตกระโดดมาใช่ไหมหรือเสืออย่างเงี้ยทำไมเราไม่หลบ
แล้ว
พี่รู้ไหมว่าทำไมอ่ะเพราะว่าเราไม่ใช่ The Matrix ถ้าเป็น The Matrix มันจะหลบทัน
มัน ไม่ใช่คือคนเราบางทีแบบอันนักมวย
คือพี่ตกใจอย่างเงี้ยพี่จะคิดออกหรือว่าพี่จะต้องหลบหรือพี่จะทำอะไรถ้าเป็นเบนซ์ปุ๊บพอมันกระโดดมาปุ๊บเบนซ์จะทำอย่างนี้เพราะว่ามันจะได้กระโดดข้ามหัวเบนซ์ไปเบนซ์จะไม่หลบอย่างนี้เพราะมันจะทำให้เอวเคล็ดพี่คิดบ้างสิ โธ่
จริงอีกอ่ะ
ฉลาดอ่ะ
จะไม่จะทำให้เอวเคล็ดจริงเหรอวะ
ถ้าแกแครกอย่างนี้
พี่หลบไม่พ้นหรอก
มันก็เอวเคล็ดได้ปะวะ
แทนที่จะวิ่งหนีได้วิ่งไม่ออกเลย
มันก็วิ่งไม่ทันเราก็อย่างนี้แล้วมันก็โดดข้ามหัว
คือ พอมันกระโดดมาเราต้องทำอย่างนี้เหรอ ให้มัน
แล้วก็แบบอย่างนี้ลงไป
ปุ๊บแล้วเราวิ่งหนีมันแล้วถ้ามันกระโดดมาอีกอะ
ถ้ามันเราวิ่งหนีมันไม่ได้ว่ามันวิ่งเร็วกว่าเราแต่ถ้าเรา
เดี๋ยว
โจ๊ก
หลบปุ๊บ
มาเร็ว
มีคนถามว่าพี่โจ๊กแอบ
มันก็จะสไลด์ไปแล้วมันก็จะ
มาเร็ว
ดูอะไร
ลื่นแล้วก็เอาโอกาสนี้วิ่ง
โจ๊ก ก็แล้วถ้าแบบมันม้วนตัวกลับมาแล้วเราวิ่งหนีอยู่แล้ววิ่งตามอ่ะ
แล้วมันม้วนตัวยังไงอ่ะ
ก็เราแบบพอเรารู้ตัว
มาเร็ว
นี่ถ้าเป็นเราเราจะจับอย่างนี้มาวิ่งมา
โอ้โหตาย
มาเร็วๆกระโดดนะกระโดดฮึบ บึ้
ไม่คิดว่ามาริวเพ้อเนี่ยมาริวเพ้ออะไร
มอย่างนี้เลย
แรงเยอะนะ
มันเป็นแรงเหวี่ยงเว้ยที่กระโดดมาพอดีแล้วมันจับ
มานี่ดิมานี่มานี่ดิวิ่งกระโจนมาใหม่ดิ คือพี่กำลังคิดว่ามันแบบวิ่งมาวิ่งปุ๊บกระโจน
สู้ๆนะสิงโต
พี่กำลังคิดว่าเราไม่ทำอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็สกัดขามันแล้วเราก็ปล่อยให้มันล้มแล้วเราก็ต่อยมัน
นั่นคนแล้วที่ทำขนาดนั้น
ไม่จริงๆก็มันทำไมมันทำไม่ได้วะอันนี้คือพี่คิดจริงๆนะ
พี่ต้องฝึกเว้ยทำได้แต่มันต้องฝึก
ทำไม่เห็นว่าไม่เห็นว่ามาเร็วจะทำไม่ได้เลย ก็เห็นทำอยู่เนี่ย
ก็นี่มันคนไงเดี๋ยวเรา
มันทำได้แต่มันต้องฝึกเหมือนในหนังไงเขาทำได้เขาอิงมาจากชีวิตจริงเคยเห็นเปล่า
มันต้องอย่างนี้เว้ย
ที่มันสู้กับสิงโตอ่ะ
ย่อลงมาพอมันกระโดดข้ามหัวไปใช่ไหมก็จับหางมันไว้แล้วก็กระชาก
ไม่ได้ต่างกับที่เราทำเลยพี่
กระชากหางมัน
ต่างกันนิดนึง
แต่พี่ชอบไอเอลเคสอะแคลก
ก็มันจริงอ่ะ
ฟื้บอย่างนี้แล้วเอว
มีคำถามอื่นอีกไหม
พี่อยากรู้จริงๆพี่อยากรู้อ่ะแล้วอย่างงูเงี้ย พอเวลาโดนรัดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นแล้วนะงูเนี่ย
แล้วทำไมมันแบบ คนเรามันถึงขยับขาไม่ได้อ่ะ
เอ้า มันรัดขา
ขามันชาเหรอหรือว่าไง แล้วถ้าเราจิ้มตามันอย่างเงี้ย
งูไม่มีตาปะ
เอ้างูไม่มีตา
งูมีตาดิ
น้อง
มีเหรอ
มีงูที่ไหนไม่มีตา
มันมองไม่เห็นไม่ใช่เหรอ
เห็นแต่มันเห็นเป็นขาวดำ
อ๋อเหรอ
โอ้โหรู้อีก
พาพี่แก้วไปซูหน่อย
ไม่ใช่
พาพี่แก้วไปสวนสัตว์ลูก ย
งูมันในนี่งูมัน จับการเคลื่อนไหวของคนด้วยความร้อนของความอินฟราเรดของ
ถูกต้อง ใช้ลิ้นไง
ร่างกายมนุษย์